สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาร้อง เต้น อัพหลอกเพลงสู้สู้ซาซา กีฬาสีนั่นเองค่ะ
ไปชมกันเลย
สู้สู้ซาซาปะทังก้าปะทังกี้แต่หนูไม่อยากเต้นนะกี้
สาม
สู้สู้ซาซาปะทังก้าปะทังกี้สู้สู้ซีซีปะทังกี้ ปะทังก้า ห้องเราไม่เป็นไร
สาม
ช้างช้างช้างนั่นเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไหมวะจะเหมือนยาวจะว่า มีชาใจมันแล้วหางนะ มีหูมีตาหางยาว
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย มีเพลงอะไรอีกคะ
หมดเพลง
ขออีกเพลงหนึ่งนะ
อยู่เย็นเป็นสุข
อ่ะเริ่มค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขก็ดี ไม่มี แต่ก็ไม่ตายอยู่ดีคนเดียวก็ดี ไม่มี happy จะตาย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
จบ สวัสดีค่ะ
ได้แค่นี้
เก่งมาก เก่งมากลูกตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้